สวัสดีครับ สวัสดี FC เนาะ มีใครมานอนนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับพี่น้องตอนนี้เนาะ มีคนมานอนที่หน้าบ้านนะพี่น้อง FC เนาะ ตอนนี้นะพอดีก็ถามอยู่นะครับ FC เนาะ อ๋อ มีอะไรเนาะ พี่น้อง FC นะ มาดูกันนะ พี่น้อง FC มีใครมา มาดูกันเนาะ พี่น้อง FC นะครับ บรรยากาศนี่ก็รื้อแล้วเนาะ นะครับ รื้อแล้ว อันนี้ก็บรรยากาศเนาะ โอ้ นึกว่าใครพี่น้องเนาะ มาแต่ไสครับลุง มาแต่อำนาจ โอ้ มาขายของบ่ครับ
มาขายเสื้อผ้า
โอ้
เช้านี่ล่ะ
โอ้
เห็นรอไปก็เห็นมานี่ก็มานี่ ว่าบ่เห็นไผก็เลยหารถอยู่นี่รถ โอ้ สวนบ้านพอดี
เขามาปล่อยอยู่โซนบ้านนี่บ่ลุง ปล่อยย่างมานี่
ปล่อยลงหน้าวัดนี่
โอ้ ขายเสื้อผ้า เสื้อ มี
เต็นท์ผ้าใบ ผ้าคลุม
ผ้าเต็นท์ผ้าใบ
หยังนี่ล่ะ ผ้าใบ
ผ้าใบกันฝนได้บ่ลุง
ได้
บ่ ผ้าใบ
มันเป็นผ้าร่มนะ
ผ้าร่ม
แม่น
อ๋อ กันฝนได้ ผ้าร่มแบบนี้บ่ลุง แบบนี้บ่
มันเป็นร่มแท้เนี่ย
บ่
มันสิถ่ายเลย
แบบนี้นะ
เป็นผ้าร่มคล้ายๆ ร่มเฮานั่นล่ะ
โอ้ รถนี่บ่
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่น
สูงกว่านี้อยู่
โอ้ หลังคาสูงกว่านี้เนาะ มันไผเนาะมานอนอยู่นี่สิดอก
โอ้ย เมื่อยก็มานอนถ่ารถซั่นตั๊ว
ผ้าใบ โอ้
แล่นผ่านมานี่
เป็น
ของเราจะจอดบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนของท่านค่ะ มีส้มเขียวหวาน ละมุดหวานกรอบ บัวหิมะ
บัวหิมะ
มันพร้าว ลำไย
นี่นะครับพี่น้องเนาะ
มะขามหวานพันธุ์สีทอง
อยู่ต้น โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้ เดี๋ยว
ชมกันก่อนได้นะคะ ถูกอกถูกใจ
นี่นะครับ ลุงก็มานอนรอรถนะ
มีส้มเขียวหวาน
มารอรถนะครับเนาะ ที่หน้าบ้านพ่อพระเอกนะพี่น้องเนาะ มาจากอำนาจเจริญนะครับ พี่น้อง FC เออ นะ มาแต่เช้าบ่ลุง
มาแต่เช้า ปล่อยลงแต่เช้า
โอ้ ปล่อยแต่เช้าเนาะ
แต่รอเบิดสมองแล้วก็เลย
อ๋อ ขายหมานอยู่บ่ครับมื้อนี้ลุง
โอเค
หมานอยู่เนาะ
ก็ได้ผ้าบ่หลายดอก มันบ่ถึง 10 ตัวดอกคือ
ครับ
บ้านบ่ใหญ่เนาะ
เออ บ้านบ่ใหญ่ลุงเอ้ย อันนี้ไปทางไหนต่อครับบัดนี้
นะครับ ที่ไปทาง โอ้ย เตางอยพุ้นละ
โอ้ สิไปเตางอยโตบัดนี้
สิเดินทางไปเรื่อยๆ ละ
โอ้ ไปพุ้นแล้ว บ้านใหญ่น่ะ บ้านมันติดเดียวเด้ทางนั้น เออ อันนี้
ฮอดพุ้นละ จักสิหนองคายหรือไสละสิฮอด
โอ้ มาจักคนครับลุงนี่
หลายคนนะ 10 คน
โอ้ 10 คน ย้ายบ้านนั้นบ้านนี้ลงแม่นบ่
บ้านนี้
โอ้
ร้อยใบก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่ง คนละบ้าน
โอ้ เบิดแล้วก็ไปอีก ไปอีก
ไปอีก
เออ มาถามหม่องหั้นหม่องนี้เขามารับเอาบัดนี้ บ้านมันห่างลุงเอ้ย อยู่นี่เนาะ แล้วก็ยู้ขายไปเรื่อยๆ เนาะ
บัวหิมะ
โอ้ เข็นไปเรื่อยๆ
เฉพาะในบ้านนี่ล่ะ บ่ได้ย้ายไปไสดอก
อ๋อ นะ
นอนถ่ารถท่าน
เพราะเขารถเขาเข้าไปในบ้านบ่ลุง ย้าย ย้าย ย้าย
ปล่อยไปเบิดแล้วก็ขึ้นไปหาบอกผู้แรก
เออ
มาหาบอกผู้ที่สอง ผู้ที่สามนี่ ผู้ที่สี่ ที่ห้าอยู่ไป
อ๋อ
แล้วก็ไปปล่อยอีก ช่วงบ่าย ปล่อยอีก ช่วงเที่ยง
ครับ ขายผ้าใบ ขายเสื้อผ้า
ผ้าคลุมรถ ผ้าใบน่ะ
อ๋อ ซื้อซอยเนี่ย ผ้าคลุมรถ ผ้าใบ ขายผืนจักบาทลุง
ฮะ
ขายผืนจักบาท
ผ้าหยัง
ผ้าใบ
ผ้าใบนี่มันมี ถ้าเป็นกว้าง 3 ยาว 4 จังซี่ 650
ครับผม กันฝนเนาะ
กันฝนนี่ เอ้ย น้ำบ่หยดเลยเด้
น้ำไม่หยดเลยนะครับ
บ่เบิ่งบ่ครับ
นะ
ว่าอยู่พื้น
มาแล้วบ่
เดี๋ยวรถมา
บ่ได้เงินซื้อลุงเอ้ย จักแต่ไปขังไปหยัง รถมาแล้วบ่ ลุงก็รอรถอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ แม่นบ่ลุง แม่นสีนี่บ่
โอ้ย เฮ็ดมานี่โดนนั่นละ
โอ้ ไปตลอดเนาะ
แม่น โอ้ บางทีถ้าไปขับจังซี่ก็ 6 ปี
6 ปี
ถ้าไปขับเด้
โอ้ ไปทั่วที่ทั่วแดนเลยเนาะ ไป ไกลสุดไปฮอดไสลุง
ไปอยู่ภาคอีสานเหนือไปทางเหนือหนองคายพุ้นน่ะ โอ้ ไปเบิดทุกอันจังหวัดแหละ เฉพาะภาคอีสานน่ะ
โอ้ คู่จังหวัด โคราช โคราชไปเบิด
ไปเบิด
บ้านแท้ๆ อยู่อำนาจ
บ้านแท้อยู่อำนาจ
อ๋อ ครับผม ไปหมดทั่วที่ทั่วแดนเนาะ ลุงก็พูดแล้วเนาะ
แต่ว่าคันเขาไปลงนัดเขาก็ไปฮอดภาคใต้พุ้นแหละ
โอ้ ภาคใต้ก็ไปอีก
แม่น ซุ่มไปลงตลาดนัดได้บ้านบ่ได้เลขจังซี่เด้
ตัวนี้เป็นผ้าของพ่อค้านี่เนาะ มาขายเพิ่นกินเปอร์เซ็นต์บ่ลุง
เปอร์เซ็นต์นำเพิ่น
อ๋อ กินเปอร์เซ็นต์ เป็นผืนเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเนาะ ขายได้หลายก็ได้เงินหลายเนาะลุงเนาะ นี่นะครับ ก็มาคุยกับลุงเนาะ ว่าเป็นใครนะพี่น้องเอฟซีเนาะ กินข้าวกินปลาเนาะลุงเนาะ
กินแล้ว
อ้าว นะครับ พี่น้องเอฟซี ไปย่างมาแต่ในบ้านพุ่นเลยเนาะ อ๋อ ครับผมเนาะ ก็ขายตั้งแต่เช้าเนาะ ได้ขายแน่แล้วบ่ครับลุง
ขาย
ได้ขายจักผืนแล้ว
เจ็ดแปดตัวนี่ละ
โอ้ หมานแล้วเสมอนี้เนาะ เออ บ้านน้อยๆ ได้ขายแล้วเนาะ นะครับ โอ้ย มีจังเนาะ ส้มๆ นะ ข้อยว่าหั้นนะ ก็เลยย่างมาเบิ่งหั้นนะ แม่นไผเนาะ สะดอก
ก็เลยมานอนท่ารถตัวเบิด
อ๋อ มัน
จักสิรอไปไส
เออ บ้าน
แม่นอยู่ มันไกล
เออ มันไกลได๋
มีผู้ลงอยู่ มีผู้ลงคือเก่า
บ้านนี้บ้านน้อยลุงเอ้ย สองหมู่เนาะ
ผู้หนึ่งแล้วแต่สิถืกบ้านคือกันล่ะ บางเทื่อนี่ขนาดบ้านพันหลังคานี่ยังเลยลงผู้เดียวเลย
อ๋อ
มันเป็นบ้าน
ก็มันขายกินเปอร์เซ็นต์แล้วว่า
ขายกินเปอร์เซ็นต์นำเพิ่นน่ะ
เออ ขายเปอร์เซ็นต์เนาะ กินเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเอฟซี เออ นะ
หมายถึงอันเสื้อผ้านี่เป็นของเขาเจ้า แล้วก็ขายกินเปอร์เซ็นต์
เออ เออ ขายกินเปอร์เซ็นต์ เราก็
เฮาก็คือบ่ได้ลงทุนหยัง ลงแต่แฮง
มีแต่แฮงไปขายเท่านั้นแหละเนาะ ขายให้เพิ่น
ก็พอได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่ เราก็ไปจน
นี่คันผู้เขาเก่งเขาก็ได้หมื่นกว่าบาทอยู่
โอ้
10 มื้อหมื่น โอ้ พี่น้องเนาะ มื้อละพันเนาะ เออ
ขายบ่ทันเก่งก็มีดอก 5-6 พัน
โอ้ ยาคู
โอ้
ยาคูคือมาหลอกขาย
ย จาก
ปกติบ่ได้มาหลอก
คันรายได้บ่หลาย รายได้บ่มีนี่บ่กล้ามา เพราะว่างานอยู่บ้านหลายเด้ ถ้าเฮ็ดเปมื้อละ 700-800 ก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดเปน่ะ
สานเปน่ะเหรอ
ถักเป
ลูกระนาดเฮานี่นะ
โอ้
นั่งได้ พิงได้ นอนได้
โอ้
ตัวละพันกว่าบาทนี่ล่ะ ถ้าอยู่หั่น ถ้าเขาเฮ็ดนี่ คนงานสิได้ ตัวหนึ่งสิได้ 200 กว่าบาท
เปลูกระนาดนะ ที่พิงได้นะ
เขาเฮ็ดมื้อหนึ่ง แนวเฮ็ดนำกันรวมกันแบบเหมา
แล้วเขาเอาไม้หยังเฮ็ด
ส่วนมากสิเป็นไม้กฐินณรงค์
อ๋อ
แล้วก็ไม้ดู่
ไม้ดู่
แล้วก็ไม้อะลาง
ไม้อะลาง
ที่เหลือน่ะนอกนั้นสั่งออก
ไม้อะลางคือไม้กฐินป่านั่นแหละลุงเนาะ
แม่น
กฐินณรงค์ กฐินณรงค์
เออ ก็คือเดียวกับนี่ ไม้อันนี้นะ
คือไม้ยูคาจังซี่เหรอ กฐินณรงค์
ซุมผู้หญิงกันบ่แพ้สีเนี่ย
คือไม้กฐินเทพาน่ะนะ คล้ายๆ กัน ใบคือกันนะ
เขาเจ้าขัดพวกลงเงาลงหยังนี่ เขาเจ้าก็ได้บ่น้อยนี่
แต่ว่าลายมันงามเด้เนาะ
เจ้าคือคักแท้
พับได้ เก็บได้อีก พุ่นน่ะ
เอามาแต่ไส
เอามันใส่หลังคารถมาเนาะ
พุ่นน่ะ พับได้
ในรถ
อันนี้ซื้อเอาหรือเฮ็ดเอา
เจ้าของบ่ได้
เฮ็ดเอาดอกครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นน้อยรุ่นหนึ่ง
คือเท่
น่ารักเนาะ
มีพับได้พร้อม
คันบ่เฮ็ดมาลักษณะนี้ก็คือ
เอาขึ้น
เกะกะเนาะ
เอาขึ้นมาบ่ได้ก็เอาได้แต่รถนี่แหละ
ของดีเด้บาดนี้เนาะ
อันนี้เฮาก็ใส่พับแล้วเอาขึ้นหลังคารถเรียงกันไป แถวละสองละสามก็แล้วแต่
มา 10 คนเนาะลุงเนาะ
ลางเที่ยวก็ได้น้อยคนเที่ยวก็ได้หลายกว่านี้ ก็บอกบ่ถึง
ผู้ยากเวียกยากงานก็บ่ได้มาเนาะ
แม่น
เอานะครับ
มานำอยู่ ยิงแบบ
โอ้ กินข้าวเด้ก็
ขายนั่นล่ะ
ยามนอนก็นอนวัดนอนหยังบ่ลุง
ศาลากลางบ้านแน่ นอนวัดแน่
นอนกันเป็นกลุ่มจังซี่เนาะ
ก็ฮับกันไปโฮมกัน
ครับ ครับ นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ